อ่ะสอง สี่ สี่
Take Time อัจฉริยะข้ามเวลา เกมเล่น สองถึงสี่ คน แนวร่วมมือกัน ออกใหม่ล่าสุดของต่างประเทศ และแปลไทยเลยทันที โดยค่าย Well Design Games ในเกมนี้เราจะสลับกันวางการ์ดทั้งหมด สิบสอง ใบ เพื่อผ่านบททดสอบให้ได้ ซึ่งเกมนี้เขามีถึง สี่สิบ ด่าน แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ บท บทละ สี่ ด่าน ในแต่ละด่านจะมีจุดวางการ์ดอยู่ หก ส่วน ซึ่งในเกมนี้เขาเรียกว่า หก segment ส่วนการ์ดในเกมนี้จะมีอยู่ สอง สี คือการ์ดสุริยันสีขาว และการ์ดจันทราสีน้ำเงิน การ์ดทั้งสองแบบจะประกอบไปด้วยเลข หนึ่งถึงสิบสอง และจะถูกสับรวมกัน แล้วแจกให้ผู้เล่นเท่าๆกัน จนผลรวมครบแค่ สิบสอง ใบ เกมนี้เราจะสลับกันตามลำดับ เพื่อลงการ์ดทีละใบจนหมดมือ โดยมีข้อแม้ว่าแต่ละ segment ของนาฬิกาจะต้องมีการ์ดอย่างน้อยหนึ่งใบ การวางการ์ดเราจะวางแบบคว่ำแต่ในหนึ่งรอบเล่นเราจะสามารถวางการ์ดแบบหงายได้แค่ตามจำนวนสัญลักษณ์ลูกตา เป้าหมายของเกมนี้คือ เมื่อลงการ์ดกันจนหมดเราจะทำการหงายการ์ดทั้งหมดและผลรวมของการ์ดในแต่ละ segment จะต้องเรียงจากน้อยสุดไปมากสุดให้ได้ โดย segment ที่มีเข็มนาฬิกาชี้ จะถือว่าเป็น segment แรก หากผลรวมของ segment ที่อยู่ติดกันมีจำนวนเท่ากัน ก็จะถือว่ายังเรียงลำดับอยู่ ถ้าทำได้ก็จะถือว่าผู้เล่นทุกคนผ่านด่านนั้น โดยแต่ละบทมันจะมีเงื่อนไขต่างๆ อยู่บนนาฬิกาด้วย ยกตัวอย่างเช่น บทที่ หนึ่ง ด่านที่ หนึ่ง segment แรกกำหนดว่าการ์ดที่วางใน segment นี้จะต้องเป็นสีขาวเท่านั้น ส่วน segment สุดท้ายกำหนดว่าต้องมีจำนวนการ์ดรวมทั้งหมด สาม ใบใน segment นี้ นอกจากนี้ในเกม เขายังกำหนดไว้ด้วยว่าในแต่ละ segment ผลรวมต้องห้ามเกิน ยี่สิบสี่ แต่ในด่านที่ หนึ่งถึงสาม เขายังอนุโลมให้เกินได้อยู่ ก่อนเริ่มเล่นแต่ละรอบ เราจะต้องทำการพูดคุยวางแผนกันก่อน เช่น ใครมีการ์ดเลข สิบสอง ให้ลงเป็นคนแรกนะ โดยมีข้อแม้ว่าในระหว่างพูดคุย ห้ามผู้เล่นดูการ์ดในมือเด็ดขาด เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ผู้เล่นถึงจะเริ่มดูการ์ดในมือของตัวเองได้ และใครจะเป็นคนเริ่มลงการ์ดก่อนก็ได้ แต่เมื่อมีผู้เล่นลงการ์ดเป็นคนแรกแล้ว ผู้เล่นทางซ้ายมือของผู้เล่นคนนั้นจะเป็นผู้เล่นคนถัดไป และลำดับการเล่นจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนลงการ์ดทั้ง สิบสอง ใบ รอบนาฬิกาจะถือเป็นการจบหนึ่งรอบ จากนั้นเราจะทำการเปิดการ์ดที่คว่ำอยู่ขึ้นมาดูทีละ segment เริ่มจาก segment แรก ถ้าสามารถเรียงผลรวมของแต่ละ segment จากน้อยไปมากได้สำเร็จ ก็จะถือว่าผ่านด่าน สามารถเล่นด่านต่อไปได้ แต่ถ้าไม่ผ่านเราสามารถเลือกได้ว่าจะลองเล่นต่อ หรือจะข้ามบททดสอบนี้ไปก่อน ถ้าจะเล่นต่อก็ให้พลิกโทเค็นโบนัสหนึ่งชิ้น มันจะเพิ่มลูกตาให้ และทำให้เราสามารถวางการ์ดแบบหงายได้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเลือกข้ามด่านนี้ไปก่อน ก็แค่เอานาฬิกาเรือนนี้ไปใส่ไว้ในซองแห่งความโทมนัสพูดง่ายๆก็คือ เป็นที่ทดไว้ว่าด่านนี้เรายังไม่ผ่านนะ แต่ขอข้ามไปก่อน ไว้ตอนกลับมาเล่นวันหลัง จะลองใหม่ เกมนี้สนุกมาก กว่าจะถึงด่านที่ สี่สิบ ก็คงใช้เวลาหลายครั้งพอสมควรเลย และต่อให้ผ่านไปได้ถึง สี่สิบ ด่านแล้ว เราก็ยังสามารถเปิดซองการเกิดใหม่ เพื่อปลดล็อกเนื้อหาเพิ่มเติมสำหรับการเล่นซ้ำได้อีก
อ่ะสอง สี่ สี่ แปดสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดเออก่อนประชุมเราหงายตรงนี้กันดีไหม
ให้ถึงสิบสองหรือว่าเอาให้ถึงแปด
ยังไงก็ได้เราหงายจนกว่ามันจะแบบแตะแปดดีไหมเพราะว่าฝั่งนี้มันก็จะต้องน้อยลงมาอ่ะ หนึ่ง หนึ่งสิบเอ็ดเจ็ด แปดเก้าสิบสี่สิบสองไปแล้ว